นะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีตัวบุคคลนะแต่โจมตีวิธีการ นะถามว่าเขาดีไหมดีแต่ทำเพื่อชาติไหมเหมือนมาโกสไหมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ท่านดูง่ายๆบางคนเนี่ยเราดูแล้วว่าน่าจะเป็นคนดีซึ่งผมก็เคยหลงเชื่อมาก่อน แต่พอการเวลาผ่านไปดูจาก การโกงกินดูจากตรงไหนง่ายๆนะครับท่านดูที่พุงพวกเขา นะฮะดูที่พุงไอ้คนที่เป็นอะไรเพลงเพื่อเพลงเพื่อชีวิตทั้งหลายแหละบางคนเนี่ยเห็นไหมไปเป็นนักร้องแล้วไปอยู่ในแกนนำแล้วไปแต่งเพลงให้เขมรแล้วแล้วเราจะเสียดินแดนให้เขมรได้ไหม นะฮะคนเหล่านี้เนี่ยผมเคยเชื่อว่าเป็นคนดีแต่กลายเป็นละกลายเป็นว่าร้องเพลงให้กับต่างชาติแล้ว แล้วชาติไทยเราจะอยู่ได้ไงแผ่นดินไม่ลุกเป็นไฟเหรอครับตอนนี้ผมถือว่าผมไม่เลือกข้างเพราะผมมีจุดยืน เนื่องจากว่าผมได้รับการอบรมมานะครับว่า เราอยู่ในแผ่นดินเขาเราต้องกตัญญูเวทกตัญญูเราต้องไม่เนรคุณเราอยู่กับสถาบันการศึกษาเราก็ไม่กตัญญูเราก็ต้องไม่เนรคุณนะครับ ถามว่า ตอนนี้มันเหมือนสมัยฮิตเลอร์ไหม ฮิตเลอร์มีตำแหน่งยศทหารไหมมีตำแหน่งยศตำรวจไหม ฮิตเลอร์มาจากการเลือกตั้งไหม ฮิตเลอร์มีกองกำลังของตัวเองไหมเกสตาโปไงใครเห็นด้วย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนไหมตอนนี้ใครไม่เห็นด้วยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่ใช่ใครเห็นด้วยใช่ไหม ตอนนี้ ทั้งระบบการศึกษาทั้งระบบการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทาง ของสังคมชุมชนบ้านเมืองตอนนี้เป็น spoil หมด หาคุณธรรมตรงไหนครับที่เราสั่งสอนกันมา มีไหมครับเป็น spoil หมดใครให้อะไรมาต้องตอบแทนทันที ตอบแทนยังไงครับตอบแทนด้วยตำแหน่งทีเนี้ยผมยังสงสัย สถาบันแห่งนี้จะตอบผมได้ไหมวิธีการคัดเลือกคนที่มาเป็นอาจารย์เนี่ย จะมาสั่งสอนลูกศิษย์อย่างเงี้ย แล้วสั่งสอนให้ พูดชัดๆเลยล้มเจ้าเนี่ย ถ้าใครไม่เห็นด้วยให้คะแนนกด แล้วลูกศิษย์มันจะ ทำยังไงได้ล่ะครับถ้าเจอแบบนี้วิธีการกัดกัดกรองของอาจารย์เป็นยังไงเพราะนั่นมันก็จะมีแต่ความขัดแย้งความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีไหมให้ลดลงไม่มีครับ ถามว่า ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเอาลอไหมผมยกตัวอย่างของเรื่องที่บอกว่าการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เนี่ย ชาติที่เจริญแล้วเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายเป็นอะไรครับเขาให้เอกชนมาบังคับใช้กฎหมายนะ
ขอขออนุญาตชื่อชื่อกระชับนิดนึงได้ไหมครับ เพราะว่าเวลา
ก็ไม่เป็นไร
จะค่อนข้างน้อยครับถ้าถ้าจะช่วยกรุณาตรงประเด็นที่ที่ที่จะถามท่านอาจารย์เกษียณนะครับ
ครับ เอาอย่างนี้ ครับ ทำยังไงประเทศชาตินี้ชาติเราเนี่ยจะเป็นชาติที่พัฒนาได้นะครับ ชาติอื่นเขาบอกเราว่าเป็นไงครับเฟเดริก ดับเบิลยู ริกใช่ไหมฮะ ทันสมัยแต่ไม่พัฒนาทันสมัยทุกอย่างวิชาการทันสมัยแต่ผมนักปฏิบัติผมสามารถโต้ได้เลยวิชาการของท่านเนี่ยเอามาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงในการปฏิบัติไม่ได้ตอบอันนี้ผมไม่ได้แล้วก็เรื่องของการศึกษากับเรื่องของการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับของเราเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยกลายเป็นอะไรฮะพอแต่งเครื่องแบบไปบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ผู้ที่ทำผิดกฎหมายศาลสั่งแล้วนะยิงไอ้คนแต่งเครื่องแบบก่อนเพราะไอ้นี่แหละตัวสำคัญ เนี่ยแต่ชาติอื่นเป็นไงการบังคับใช้กฎหมายใช้เอกชนนะครับเอกชนมาบังคับคดี แต่ของเราเนี่ยกรมบังคับคดีใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเป็นการพิการแหละ เป็นการพิการนะพิการของการบังคับใช้กฎหมายแล้วและเรื่องของการศึกษาด้วยถ้าไม่โยงตัวนี้ไม่จบครับขอบคุณครับ
เออผมดีใจนะครับที่มีคนเอ่ยถึงท่านผู้ประสาทการปรีดีพนมยงค์อดีตอธิการบดีป่วยอึ้งภากร แล้วก็อาจารย์พนมเอี่ยมประยูรนะครับ ท่านผู้ประสาทการเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรานานนักเพราะว่าท่านต้องออกไป อาจารย์ป่วยไม่ได้อยู่กับเรานานนักเพราะว่าท่านต้องจากไป ทั้งคู่ถูกข้อหาว่าล้มเจ้า ซึ่งเป็นความเท็จ สร้างความเจ็บปวด ให้กับชาวธรรมศาสตร์เราอย่างไม่รู้ลืม นอกจากอาจารย์ป่วยนอกจากอาจารย์ปรีดีแล้วเนี่ย ผมยังคิดถึงชาวธรรมศาสตร์จำนวนมากนะครับ ที่ล้มตายไปตอนสิบสี่ตุลา ที่ล้มตายไปตอนหกตุลา ในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพราะผู้มีอำนาจคิดว่าเขาชั่ว ผมคิดว่าเราอยู่ในโลกเนี่ย ที่อยู่ยากขึ้น เพราะเราพบว่าคนที่คิดต่างกับเราในเรื่องพื้นฐานที่สุดคือเรื่องความดีความชั่วนั้นนะ มี ที่แย่กว่านั้นก็คือเขาเป็นคนไทยเป็นพลเมืองซึ่งมีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เหมือนเรา มีความเป็นคนศักดิ์ศรีของความเป็นคน เท่ากับเรา ผมคิดว่าน่าคิดมากเลยว่าความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติเท่าที่ธรรมศาสตร์เคยสอนเรา และเราเรียนรู้ในชีวิตเนี่ย ตอบเราไหมว่าเราจะอยู่กับเพื่อนคนไทยและเพื่อนมนุษย์ที่คิดต่างจากเราเรื่องความดีความชั่ว อย่างไร เราจะอยู่กับพวกเขาอย่างไรจึงจะไม่ต้องฆ่ากัน เราจะอยู่กับพวกเขาอย่างไร จึงจะสามารถทะเลาะกัน อย่างสันติ ส่วนเรื่องมีอาจารย์แบบว่ากดเกรดถ้าให้คำตอบที่ไม่ถูกใจของอาจารย์เนี่ยนะครับ เอ่อ ผมไม่ทราบว่า มีหลักฐานชัดเจนไหม นะครับถ้ามีหลักฐานชัดเจนผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ชาวธรรมศาสตร์ควรจะนิ่งดูดาย นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลเสียทางวิชาการนะฮะแต่ว่าถ้านี่เป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์กังวลเนี่ย ผมอยากจะเรียนนะครับ ว่าท่านไม่รู้จักนักศึกษาธรรมศาสตร์รุ่นปัจจุบันนะ นะผมสอนมาต่อเนื่องกันเป็นสิบสิบปีเนี่ยคิดเหรอว่าจะหลอกเขาง่าย คิดเหรอว่าจะบังคับให้เขาเชื่อตามคุณได้ไม่จริง ว่างๆมาลองสอนหนังสือดูนะครับเพราะว่าคำเล่าลือกับภาคปฏิบัติ ไม่เหมือนกัน
ยินดีครับเอ่ออีกนิดนะฮะ คำว่าเผด็จการทหารที่ท่านใช้เนี่ยท่านบอกว่าไม่มีความดีเลยเนี่ยเผด็จการทหารใช่ไหมครับที่ให้อำนาจดร.ป๋วยทำเรื่องการพัฒนาประเทศชาติจนทุกวันนี้เรามีที่นั่งกันอยู่ทุกวันนี้ครับใช่เผด็จการทหารไหมครับ
ขอขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเชิญเชิญท่านอาจารย์
ระบอบที่ตบหน้าอาจารย์ป่วยไล่อาจารย์ป่วยออกไปนอกประเทศจนเส้นโลหิตในสมองแตกท่านเป็นอัมพาตไปชั่วชีวิตไม่ใช่ระบบประชาธิปไตย
แต่ก็ไม่ใช่เผด็จการทหารนะครับท่านตอบให้ตรงครับ
เป็นระบบเผด็จการทหารครับ ทั้งโลกเขาถือว่าเป็นระบบเผด็จการทหารครับ
ดร.ป๋วยเสียชีวิตไม่ใช่รัฐบาลทหารครับ ผมอยู่แล้วก็ถ่ายรูปกับท่านในวันรับปริญญาครับ
ครับเดี๋ยวคงจะสามารถพูดคุยกันได้หลังจากการสัมมนานะครับเชิญ ทางทาง เอ็ม ซี นะครับ
ครับ
ยินดีครับผมนักปฏิบัติขอสู้กับนักทฤษฎีให้มันรู้ไปข้างเลยผมมีจุดยืน
ครับสำหรับการปาฐกถาเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ